ว่า น้องไม่ว่างน้องติดถ่ายละครวันนี้ ขอไมค์ให้โมตัวนึงครับ
เดี๋ยวนะคะสวัสดีก่อนค่ะแต่ว่าเพลงเนี่ยมันเพลง
มาดู พี่โมดูพี่โม
ร้อนขนาดนั้นเหรอเพื่อนถอดเสื้อได้นะ
เพลง
แต่งเลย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 แต่ง
เสียงคนพูดอยู่ไหนขึ้นมา
มอบเสียงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
มอบก่อนค่ะมอบค่ะ
ขอบคุณมาก
จริงๆก็อยากจะขอบคุณทั้งสี่คนนะแต่ว่าพอดีตังมีซื้อแค่ช่อเดียว นะคะ สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีนะคะ
ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่แตงโมหน่อยครับผม
แล้วก็ ขอขอบคุณก่อนเลยตั้งแต่มากลับมาร่วมงานก็ยังไม่ได้ขอบคุณอย่างเป็นทางการนะคะขอบคุณทั้งสี่หนุ่มนะคะขอบคุณพี่เอนะคะที่ไว้ใจให้โมได้เป็นแฟนเก่าคนนั้นในเรื่องนะคะในฐานะแฟนเก่าก็ขอบคุณพี่ดอนนะคะ
ตีนตีน
ขอบคุณที่เอาจริงๆแล้วก็
เดี๋ยวก่อนหอมเลยหอมเลย
ดอนก็เป็นคนแรกที่โมได้รู้จักคำว่าความรักจริงๆ
ก็ พี่ดอสก็ขอเป็นตัวแทนนะครับของทีม VP แล้วก็ ทีมงานนะครับก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ น้องมาให้เกียรติพวกเรานะครับมาร่วมเก็บความทรงจำ ของดอสไว้ในผลงานนะครับก็รู้สึกซาบซึ้งใจ นะครับคือการเลิกกันมาแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบไม่คุยกันเนาะมันยังมีความรู้สึกดีๆหลงเหลือ
ใช่
นะครับก็
ใช่
รู้สึก ดีใจครับที่น้องมาทำงานให้
ครับ
ก็ขอขอบคุณน้องอีกทีนึงครับผม
แล้วจะกลับมาคบกันไหมครับ มีโอกาสจะกลับมาคบกันไหมครับ
ไอตัวต้นเสียงออกมานี่ก่อน
ไม่ได้แต่งตัวแล้ว
เลยหอมเลย
ก็
จะช่วยใช้เช็คพี่หน่อยเหรอ
จริงๆไม่ ได้เตรียมอะไรมาฮะแต่ก็มีภาชนะอยู่ผืนหนึ่งที่แบบเรา
เออนั่ง
ใช้ขับรถมอเตอร์ไซค์ประจำนะครับซึ่งมันก็มีความพิเศษ
นั่งดีๆนะ ระวังตกระวังตกปินระวัง
ยังมีขี้มูกอยู่ใช่ไหมคะ
มันมีสองสีครับในผืนเดียวกัน
เป็นไปนั่งตรงนู้นเป็นไปนั่งตรงนู้น
อุ้ย
ก็
เหมือนแตงโมเลยที่มีสีเขียวสีแดงสองสีเหมือนกัน
ปากเก่งหลังไมค์มาก ออกมาสิออกมาข้างนอก
ไม้เปลี่ยนชุดแล้วไม่เลยไม่ออก
ก็ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้เราก็ใช้ติดตัวตลอดนะครับ
นั่งตรงนี้สินั่งตรง
มันมีสองด้านว่า
ตอนนี้เช็ดเหงื่อพี่ก่อน
ไปนั่งตรงนู้น
เช็ดตัวเองก่อน ตอนนี้เหงื่อจะไหลลงตาแล้ว
พี่ว่าพี่ถอดโค้ทออกดีกว่าโคเรียมากเลยร้อนไม่ไหว
เพราะว่าเธอ และเขา พอเดี๋ยวตรงนี้ก็เสร็จพอแล้ว
พี่ได้เก่งพี่ก็จำได้นะ มันเป็นดอกไม้อะไรลิลลี่ครับก็ ขอบคุณจริงๆนะที่น้องมาได้เพราะว่าน้องก็บอกว่าน้องติดงานเนาะ แล้วทำไมถึงมาได้
ข้อสำคัญค่ะเลยต้อง
ทำไมเฮียรู้สึกเขิน ก็เนี่ยครับภาชนะมันมีสองด้านครับอยากจะให้วันที่น้องรู้สึกว่าน้องเหนื่อย น้องก็ต้องการกำลังใจ อยากให้น้องคิดถึงพี่แล้วก็ คือโลกมันก็มีสองด้านเสมอ พี่ดอน อยากบอกน้องนะครับว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ พี่ผูกข้าง
ไม่ต้องผูกกับขืนนะคะพี่ หนูยังอยากอยู่ต่อ ขอบคุณค่ะ
ฟินนะ
ตอนเรายังเด็กๆกันนะฮะตอนเราอายุวันสักประมาณ20บวกลบ ความฝันของเราสองคนคืออะไรรู้ไหมครับ
คืออะไรครับแต่งงานกัน
คือเราฝันว่า เราอยากทำงานร่วมกัน ซึ่งในโอกาสมันไม่มีความเป็นไปได้นะครับ ส่วนวันนี้มันก็ทุกอย่างมันก็ผ่านหมดแล้วแล้วก็ เราได้ทำตามความฝันของเรา เราได้มาทำงานร่วมกัน เราได้มาเก็บความทรงจำไว้ในผลงานก็ รู้สึกดีมากๆครับ
กอดกัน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 
เดี๋ยวเอากูออกก็ได้เดี๋ยวมัน เอากูออกก็ได้ นี่จริงไหมเนี่ยที่บอกว่าความฝัน ทั้งสองคนบอกว่าอยากทำงานร่วมกัน จริงจริงจริงใช่ไหมไม่เคยรู้ที่บอกว่าเคยอยากทำงานร่วมกัน
เรื่องจริงเพราะว่าสมัยก่อนมันมีข้อจำกัดหลายอย่าง
เอาขึ้นมาสิขึ้นมาสิ
นะครับ ในเรื่องของค่ายเพลง อะไรต่างๆก็แล้วแต่มัน
งั้นขอบคุณกูเป็นคนโทรไปชวนขอบคุณกู
เดี๋ยวหักเปอร์เซ็นต์ให้
ก็ขอบคุณแตงโมเคยขอบคุณมาหลายครั้งแล้วแหละ ในไลน์ในคำพูดหรืออะไรก็ตามแต่ไม่เคยขอบคุณต่อหน้าคนเราก็ขอบคุณในตัวแทนวงมาละในที่เหลืออีก3คนนี้แล้วกันก็ ขอบคุณไม่เก็บไว้เหรอ เก็บไว้ ต้องขอบคุณแตงโม อะไรนะ อ๋อโมที่ไปกองไม่ต้องกระซิบก็ได้ ขอบคุณแตงโม ที่มาร่วมงานกับพวกเราครับแล้วก็เต็มใจที่จะมาช่วยตลอดเวลาแล้วก็พูดตรงๆอีกครั้งหนึ่งหลายๆครั้งที่วันนี้เราพูดในฐานะกันเองผมเชื่อว่าทุกคนรักพวกเรา TMDG รัก B-MIX หรือว่าอะไรก็ตามหลายๆคนเข้าใจผมเห็นมาตลอดเลยที่บอกว่าแตงโมนี่ไงทำให้วงนี้แตกวงนี้แตกบอกตรงนี้เลยพวกเราสี่คนบอกเลยไม่เกี่ยวเลยมันเกิดจากความที่พวกเรายังเด็กพวกเราเกเรหรือว่าอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นอยากให้รู้เลยว่าไม่เกี่ยวกับแตงโมเลยเพราะฉะนั้นขอบคุณแตงโมมากที่วันนี้กลับมาร่วมงานกันแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันขอบคุณแตงโมขอเสียงปรบมือให้แตงโมด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ต้องขอไปแล้วนะคะมอบเวทีคืน บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายโม
บ๊ายบายบ๊ายบายครับแตงโม ถ่ายละครอยู่อยุธยารีบมาแล้วก็รีบกลับเดินทางปลอดภัย
ไปอยุธยา
ได้
เชียงใหม่
บ๊ายบาย
ปลอดภัยขอบใจมาก
ขอบคุณนะครับ